ที่วัดหลุมเข้า อำเภอหนองขาหย่าง จังหวัดอุทัยธานี นายธีรพัฒน์ คัชมาศ ผู้ว่าราชการจังหวัดอุทัยธานี เป็นประธานพิธีปฏิญาณตนและดื่มน้ำสาบาน ประกาศเจตนารมณ์ต่อต้านยาเสพติด โดยมีพลตำรวจตรีณรงค์เดช ศักดิ์สมบูรณ์ ผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดอุทัยธานี นายวิทูล สิรินุกูล รองผู้ว่าราชการจังหวัดอุทัยธานี นายอำเภอหนองขาหย่าง ส่วนราชการตำรวจ กำนันผู้ใหญ่บ้าน และเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องเข้าร่วมพิธี โดยนายธีรพัฒน์ คัชมาศ ผู้ว่าราชการจังหวัดอุทัยธานี เป็นประธานในพิธี ได้จุดธูปเทียนบูชาพระรัตนตรัย เปิดกรวยกระทงดอกไม้ธูปเทียนแพ เบื้องหน้าพระบรมฉายาลักษณ์ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ผู้เข้าร่วมพิธีประกอบพิธีทางศาสนา ผู้แทนศูนย์อำนวยการป้องกันและปราบปรามยาเสพติดจังหวัดอุทัยธานี นำส่วนราชการ ตำรวจ กำนัน ผู้ใหญ่บ้าน และเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องในพื้นที่อำเภอหนองขาหย่าง กล่าวคำปฏิญาณตนและดื่มน้ำสาบาน ประกาศเจตนารมณ์ต่อต้านยาเสพติด ที่ตึกอายุรกรรมชายชั้น ห้า โรงพยาบาลพุทธชินราชพิษณุโลก นายแพทย์โตมรทองศรี รองผู้อำนวยการโรงพยาบาลพุทธชินราชพิษณุโลก เป็นประธานเปิดศูนย์การดูแลผู้สูงอายุผู้ป่วยใน ที่จัดตั้งขึ้นโดยทีมนำด้านคลินิก และระบบบริการงานผู้สูงอายุโรงพยาบาลพุทธชินราชพิษณุโลก การเจ็บป่วยในผู้สูงอายุที่เปราะบาง นำมาซึ่งภาวะพึ่งพิง หลังจากที่มีการรักษากลับไปแล้ว กลายเป็นผู้ป่วยติดเตียง ต้องได้รับการดูแลจากบุคคลในครอบครัวหรือสังคม และเพื่อเป็นการพัฒนางานการดูแลผู้สูงอายุผู้ป่วยในของทีมสหวิชาชีพ โดยมีทีมพยาบาลเป็นหัวใจสำคัญของทีมพยาบาลวิชาชีพ ที่ได้รับมอบหมายเป็น case manager จะเป็นผู้ประสานงานด้านการดูแลผู้สูงอายุ ในกลุ่มงานอายุรกรรม ศัลยกรรม ออร์โธปิดิก สูตินรีเวช และกลุ่มงานอื่นๆที่เกี่ยวข้อง เน้นให้เกิดผลสัมฤทธิ์สูงสุดแก่ผู้ป่วยในที่เข้ารับการรักษา และให้มีสุขภาพที่ดีขึ้นอย่างต่อเนื่อง ปิดท้ายที่หน้าวิหารพระพุทธชินราช วัดพระศรีรัตนมหาธาตุวรมหาวิหาร อำเภอเมืองจังหวัดพิษณุโลก นายอธิปไตยไกลลาศ หัวหน้าสำนักงานจังหวัดพิษณุโลก เป็นประธานในพิธีไถ่ชีวิตโคกระบือครั้งที่สอง บุญมหากุศลเพื่อคนไทยและแผ่นดิน นำโดยนางสุพรรัตน์กิตติคุณตระกูล ร่วมกับพี่น้องชาวจังหวัดพิษณุโลก ร่วมกันจัดขึ้นเพื่อสำนึกถึงบุญคุณของแผ่นดิน และถวายเป็นพระราชกุศล แด่สมเด็จพระนเรศวรมหาราช ที่ทรงมีคุณูปการต่อแผ่นดินพิษณุโลก โดยโครงการนี้หลังจากได้ทำพิธีสงฆ์เพื่อความเป็นสิริมงคลแล้ว ได้มีการมอบโคสิบตัวและกระบืออีกสองตัว ที่ได้ไถ่มาจากโรงฆ่าสัตว์ มอบแก่เกษตรกรผ่านเกษตรอำเภอทั้งเก้าอำเภอของจังหวัดพิษณุโลก เพื่อนำไปเลี้ยงดูแลใช้งานตามสมควร และแพร่ขยายพันธุ์ต่อไป โดยวันนี้มีประชาชนในจังหวัดพิษณุโลก และนักท่องเที่ยวจากต่างจังหวัดได้ร่วมทำบุญกันเป็นจำนวนมาก